สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มีพลังงานเข้ามารับฟังรับชมแม่หมอในคลิปนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาสับไพ่กันก่อนนะคะขออนุญาตครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแม่หมอในวันนี้เนาะ เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้าง <laughs> แม่หมอนะเมื่อวานแบบบางทีนั่งนั่งอยู่นี่แบบ มันมันหลับไปเลยอะ เออ เราก็งงนะ ว่าเอ๊ะทำไมฉันเผลอหลับไปโดย <laughs> โดยที่ฉันไม่รู้ตัวเออ แบบเหมือนทำสมาธิอยู่อย่างเงี้ย แต่เราหลับไปเลย ซึ่งไม่ไม่ค่อยได้เป็นแบบนี้นะ อืม แม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เอ้า มันเป็นอะไรเออ ไพ่วันนี้นะคะ เดวิลวันเนี้ยที่แม่หมอเห็นนะ แม่หมอรู้สึกมันขึ้นมาถึงแบบล่อลวงอะ เดี๋ยวนะ ล่อลวง เงินเหรียญ The Sun อืม ความรู้สึกนะ ใบเนี้ย แม่หมอมีความรู้สึกถึงตัวเราเองอะนะคะ ใน ใน ในจิตด้านมืดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน แม่หมอมีความรู้สึกว่าเป็น เป็นจาก ไม่ ไม่ได้เป็นจากภายนอกนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่ามัน มันเป็นสิ่งที่คุณยัง ยังต้องเอาออก ให้หมดอะในในในสิ่งที่คุณต้องก้าวข้ามผ่านอะเออแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันขึ้นว่าล่อลวงอะนะ แต่แต่แม่หมอคิดว่านะเออมัน มันเป็นคล้ายๆมันเป็นอัตตาเออความรู้สึกนะ ถ้าคุณเอาตรงนี้ออกได้อะ เหรียญจะมาแล้วนะความสำเร็จของคุณเนี่ย ลองลองดูนะคะแม่หมอว่ามันไม่ได้มาจากภายนอกอะ <coughs> แต่ว่ามันมาจากภายในตัวเราอะนะคะ และแม่หมอคิดว่าเดวิลตัวเนี้ย น่าจะเป็นอัตตาของเราอะ ลองดูนะคะทุกคน เออสำหรับใครที่กำลังจะ เลื่อนระดับเนาะพลังงานหรือ ชีวิตกำลังจะก้าวไปสู่ในจุดที่ดีแล้วก็ระดับพลังงานก็ดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่าง ทุกอย่างเหมือนจะรอเฉลิมฉลองให้กับคุณอยู่อะ แม่หมอมีความรู้สึกแต่ว่ามันยังมีอีกนิดหน่อยอะ ในในสิ่งที่เราจะต้องเคลียร์ออกอะเออ นะคะวันนี้ในพลังงานวันนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันเป็นอัตตา อัตตาของเราอะ มันไม่ได้เป็นแบบ จากสิ่งภายนอกที่ ที่มันเป็นตัวฉุดรั้งเราอะ แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นอะ ว่ามันเป็นมันเป็นจากภายในหรือ ด้านอีกด้านหนึ่งของเราอะนะคะเป็นด้านมืดของเราเองเนี่ยนะคะ เป็นอัตตาประมาณนั้นอะสิ่งที่แม่หมอรู้สึกได้อะอืม ช่วงนี้ก็ พยายามระมัดระวังหรือควบคุมอารมณ์นะคะของตัวเราอะ ในสิ่งที่แม่หมอรู้สึกว่าเอออยากอยากจะบอกเนาะ อันนี้ใต้สำรับ เดี๋ยวนะคะ มันมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยเด้อ เนี่ยมันมีแต่ไพ่ที่แบบโอเคทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยใต้สำรับเนี่ย มันเหมือนว่าเขามาบอกว่า เรายังต้องมีอะไรที่เราจะต้องสำรวจ แล้วก็ลงรายละเอียดลึกไปกับมันนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณก้าวไปเป็น the world อะ เงินก็มาเนี่ย เหรียญก็มานะคะ เพราะฉะนั้น ลอง ลองทำงานกับตัวเอง เรียกว่าเป็น เป็นโค้งสุดท้ายอะ เออ แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นอะ นะ ถ้ามันมีอะไรมากระทบเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้เรารับรู้แล้วก็ แค่รับรู้อะค่ะ แม่หมอมีความรู้สึกนะ รับรู้ว่า เอ้ย โอเค เขา เขามาแล้วนะ เขามากระเทาะเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มองสถานการณ์ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราในสถานการณ์รอบตัวเราอ่ะ ก็ให้เรารีบกลับมาบ้านเรานะคะ ก็คือกลับมาภายใน ดูสิว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งให้อัตตามันวิ่งออกไปอะค่ะ เพราะว่า มัน มันเหมือนเป็นโค้งสุดท้ายแล้วอะ แล้วก็สิ่งที่ คุณจะไปเป็น เนี่ย ได้เป็น The Sun เนี่ย มัน มันเหลือสิ่งที่ มันเรียกว่า Final เลยเนาะ แม่หมอคิดว่าแล้วมันเป็นอะไรที่ทุกคนน่ะนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ ติดตรงเนี้ยนะคะ อืม ก็ตรงอัตตาเรานี่แหละ มัน เพราะฉะนั้น ไพ่ก็เลยอยากจะแบบ เออ แนะนำนิดนึงอะนะคะ ว่าช่วงนี้ ให้เรากลับเข้ามาภายใน เยอะๆอะค่ะ อืม แม่หมอมีความรู้สึกนะ ช่วงนี้มันเหมือน มันเหมือน มันเหมือนกับ ช่วงสุดท้ายแล้วไง มันเหมือนกับว่า คุณรู้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ เหมือนกับว่าอะไรที่คุณจะต้องติดที่มันเป็นปมติดอยู่แล้วจะต้องเอาออกอ่ะ เขาก็จะมาบอกมาบอกมาบอก มันจะได้ เหมือนคลีนเคลียร์ชำระล้างได้อย่างสะอาดหมดจดอ่ะ แม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะคุณดูไพ่ดิ สองไม้เท้าเนี่ย Justice เนี่ย แล้วก็ เอ่อ Knight of Wands เนี่ย มันเป็นไพ่ที่แบบดีทั้งนั้นเลย เงินเหรียญ The Sun อย่างเงี้ยนะคะ อืม เพราะว่าคุณกำลังจะก้าวไปสู่ในจุดนี้แล้วอ่ะ อืม เหลือนิดหน่อยอ่ะ ที่เขาอยากจะ สะกิดคุณว่าโอเคมันเหลือตรงนี้นะ เอาออกหน่อยนะ มัน มัน มันไม่ได้เยอะมากแล้ว แล้วมัน มันจะถึงเส้นชัยแล้วอะไรอย่างเงี้ย อีกนิดนึง นะคะ อืม อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเบื่อเนาะ เออ ว่าโอ้ย มันมากมายเหลือเกินอะไรอีกเนี่ย ยังไม่หมดอีกหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์อะของทุกคนอะเขาจะรู้ดีอะนะคะ ว่าเรายังเหลืออะไรตรงไหนอีกที่จะต้องเอาออกหรือว่า higher self ของเราอย่างเงี้ย อืม เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้น เวลาที่ใครมากระเทาะเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็รีบกลับไปภายในเนาะ ดูสิว่าเราเราจะทำความเข้าใจอะไรกับเขาได้บ้างนะคะ อืม แต่หลักๆในสิ่งที่แม่หมอ ทำอะนะคะ ก็คือเวลาที่ มีอะไรมากระทบเราอย่างเงี้ย เมื่อก่อนมันก็ตามเลยเนาะ ก็ปล่อยโฟลว์ไป ไปถือสาหาความกับเขาเนาะ แต่ตอนนี้เราก็โอเค พอเรามาอยู่ตรงจุดๆเนี้ย เวลามันมีอะไรมากระทบ เราก็ต้อง อย่างแรกคือเลยคือ นิ่งก่อนสงบก่อน แล้วก็กลับเข้ามาภายในแล้วถามว่าเฮ้ยเรารู้สึกยังไง กับสถานการณ์นี้ เออ รู้สึกยังไงโกรธหรืออะไรนะคะ คือค้นหรือจับความรู้สึก ให้ได้นะคะ ว่าเขารู้สึกยังไง โกรธแล้วอะไรอีก นะคะ พยายามลงดีเทลกับกับความรู้สึก ที่เรากำลังเกิดนะให้มาก เวลาที่เราลงดีเทลอะสำหรับแม่หมอนะ เวลาที่เราลงดีเทลกับความรู้สึกช่วงนั้นน่ะ ที่มันเป็นความรู้สึกเชิงลบอะ มันทำให้เราไม่โฟกัส คู่สนทนาเราอะ หรือคนที่มาเป็นสิ่งเร้าให้เรารู้สึกอารมณ์มันขุ่นขึ้นอะ เออ เพราะเราจะกลับมาหาภายในและเราจะมาค้นหาว่าอารมณ์นี้มันเกิด ขึ้นจากอะไร มีความรู้สึกอะไรเกี่ยวกับอารมณ์นี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย และเราจะหาวิธี ออกจากเขายังไงอย่างเงี้ยนะคะ อืม มัน มัน แล้วมันทำให้เราแบบไม่ได้โฟกัสอยู่กับ ฝ่ายตรงข้ามเราอะ เออ และในที่สุดมันก็ อ้าว แค่รู้ เออ รู้แล้วว่า อ๋อ โอเค เรามีอารมณ์โกรธนะ เราไม่พอใจนะ เราไม่ชอบนะ เออ แค่นั้นค่ะ แล้วมันก็จะดับนะคะ แล้วมันก็จะรู้ด้วยตัวของมันเองอะว่า โอเค เมื่อเรารู้แล้ว ทำความรู้สึกเรารู้สึกตัวแล้วว่า โอเค เราโกรธ เราไม่ชอบอยู่นะ เราไม่พอใจเขาอยู่นะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วอารมณ์มันก็ เหมือน เหมือนมัน มัน มันถีบตัวเองขึ้นอะว่าไม่ ไม่ ไม่ตกละ อารมณ์มันไม่ตกโฟลว์เหมือนเมื่อกี้ละ มันเหมือน เหมือนมันทำความเข้าใจ มันรู้ด้วยตัวของมันเองอะค่ะ ว่าโอเค ในเมื่อแบบเธอรู้แล้วเหรอ อ่ะ เธอรู้แล้ว ฉันก็ไปละ อะไรอย่างเงี้ย เออ ความรู้สึกของแม่หมอนะ เวลา เวลาที่เจอ สิ่งที่มันมากระทบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเบา เบา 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 เบาขึ้นเลยอะ อืม เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนแบบ ลองทำงานกับตัวเองในโค้งสุดท้ายนี้ดูเนาะ เออ เพราะว่า อีกแม่แม่หมอก็มีความรู้สึกว่ามันเหลืออีกไม่เยอะนะ เพราะว่า เหมือนครู ครูบาอาจารย์เนาะ แล้วก็ higher self ของเราอ่ะ เขาก็พยายามขุดขุดอ่ะ คือต้องให้มันให้มันลอยขึ้นมา ไออารมณ์พวกเนี้ยที่เรา ที่เรา ที่บางทีเรามองไม่เห็นน่ะ เขาก็จะดันดันดันให้มันลอยขึ้นมา พอเรารู้แล้วเราก็วาง อืม นะคะ แล้วมันก็จะพ้นบททดสอบหรือด่านทดสอบนี้ไป อืม ไปเจอด่านอื่นๆนะคะ ที่ เราก็จะเข้มมีความเข้มแข็งมากขึ้น กล้าหาญมากขึ้นนะคะ กล้าเผชิญกับมันมากขึ้นนะคะ อืม มันเหมือนเราก็ up skill ให้เราขึ้นไปเรื่อยๆแหละ ทุกครั้งที่เราผ่านด่านไปอะเนาะ เออ แต่แม่หมอว่า ดีมาดีแล้วนะ ที่เขามาสะกิดเราหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้เรารู้ว่า โอ้ย เหลือตรงนี้อีกอีกหน่อยนึง มาเอาตรงนี้ออกก่อนอีกอีกหน่อยนึงเร็วๆ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แม่หมอจะชอบคิดอย่างนั้นนะ เออ นะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นคำ แนะนำจากไพ่แล้วกันเนาะ เออ นะคะ ทุกคนก็ลองดูนะคะ อืม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ <laughs> ในการรับชมรับฟังนะคะ เออ ใช่ นั่นแหละนะคะ โอเค วันนี้แม่หมอก็ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ สวัสดีค่ะ